มาต่อนะครับสภาพสมดุลนะครับในโจทย์ที่เป็นลักษณะของทรงกลมอันนี้เนี่ยไม่น่าจะเคยมีใครได้เคยเรียนมาก่อน เอ๊ะหรือเคยแล้ว คือชุดแรกเนี่ยนะครับ มันนี่ไปซ้ำกับบทที่แล้วมาบ้างนะครับก็คือ เรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันซิกมาเท่ากับ ma นะครับแต่พอมาเข้าหัวข้อนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบว่า ไม่ซ้ำเดิมแล้วนะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว ในกรณีของทรงกลมนะครับ มีทริคนิดนึงนะครับ มีทริคนิดนึงก็คือว่า แรงนะครับ ทุกแรงเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยนะครับ จะผ่าน จุดนะครับศูนย์กลางมวลนะครับจุด CM ของ ทรงกลม จดไว้ ใช่เดี๋ยวมาดูนะวิธีการเขียนนะครับ นี่คือกลมไหม ก็พอได้อยู่เนาะ ขอเวลาวาดรูปนิดนึงนะครับ นี่คือจุดศูนย์กลางมวลนะครับเขาบอกว่า มวลเนี่ย10 กิโลกรัมนะครับแขวนไว้ด้วยเชือกนะครับเชือกเบาไม่มีน้ำหนัก พิงผนังลื่นก็ไม่มีแรงเสียดทานที่ผนังนะครับอยากทราบว่าแรงดึงในเส้นเชือกเป็นเท่าไหร่ นี่คือเชือกดึงไปที่จุดศูนย์กลางมวลนะครับของทรงกลม แล้วก็เวลาเราจะเขียนแรงที่ทำกับทรงกลมนี่นะครับ เราจะเขียนแนวแรงลงไปที่จุดนี้นะ ที่จุดศูนย์กลางของมันเนี่ยครับ เนี่ย แล้วลองมาดูนะครับว่ามีแรงอะไรกระทำกับมันบ้างนะครับ น้องครับทุกครั้งที่น้องมีปัญหาเรื่องการเขียนแรงแตกแรงพี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Free Body Diagram ช่วยได้นะครับ อันนี้คือ น้ำหนัก มวล10กิโลกรัมน้ำหนักก็คือ100นิวตันนะครับที่ตรงนี้เกิดการสัมผัสด้วย มีการสัมผัสกันระหว่างทรงกลมกับผนังเวลาสัมผัสกันจะเกิดแรงที่เขาเรียกว่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะครับแรงปฏิกิริยาตั้งฉากเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ทรงกลมเนี่ยมันไปดันผนังก่อน และผนังเนี่ยมันจะดันกลับมา เวลาเราเขียนเนี่ยไอแรงที่ทรงกลมไปดันผนังเนี่ยเราไม่ได้เขียนนะครับเราจะเขียนแรงเฉพาะที่วัตถุถูกกระทำเท่านั้นเพราะฉะนั้นแรงที่เราเขียนเนี่ยมันจะเป็นแรงที่ผนังเนี่ยดันกลับมาชื่อของเขาคือแรง N ครับ อ่ะเอาแรงมาใส่ลงไปในนี้มีแรงตึงในเส้นเชือกด้วยซึ่งบอกแล้วว่าเวลาเขียนแรงตึงในเส้นเชือกน้องตัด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 มันออกมาอย่างนี้ครับตัดออกมามันก็จะชี้ออกจากวัตถุ นะถ้ามุมตรงนี้เป็น30ตัวนี้ก็คือ30ด้วยนะครับ เนี่ย30ด้วยเป็นมุม เรียกมุมแย้งฮะ Free body diagram นี่คือ30นะครับ นี่คือแรง N และนี่คือ100นิวตันเนี่ย เขียนแรงเหมือนเดิมแตกแรงแล้วก็ตั้งสมการนะครับจริงๆแล้วนี่เป็นสมดุลของแรง3แรงน้องสามารถใช้ลามีได้แต่พี่ไม่ใช้เนี่ยอันนี้คือ T cos 30อันนี้คือ T sin 30พี่ใช้วิธีการแตกเวกเตอร์เขียนแรงแตกแรงแล้วก็ตั้งสมการออกมาก็จะได้ว่านะครับสมการของเราก็คือ ซิกมา F ในแนวแกน x เท่ากับ0สมดุลในแนวราบนั่นเอง sin T sin 30ก็เท่ากับ n นั่นเองนะครับ ก็มันสมดุลนี่คือมันก็ต้องเท่ากันใช่ไหมอีกอันนึงคือซิกมา F ในแนวแกน y เป็นสมการที่2นะครับ T cos 30เท่ากับ100นิวตันดูซิว่า น้องครับนี่ไม่ใช่100 n นะพี่ลบดีกว่าเดี๋ยวน้องงงนี่คือ n เดี๋ยว เอา n n ไปเลยเอาเป็น100ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ถามหาแรงดึงในเส้นเชือกถ้าถามหาแรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยจริงๆเราคิดแค่สมการที่2ก็พอแล้วนะครับ ก็ดูคำถามซึ่งถ้า ถามหาแค่แรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยคิดแค่จากสมการที่2ก็พอแล้วก็แทนค่าสมการนี้เลยรูท3ส่วน2นะครับข้อ30รูท3ส่วน2เท่ากับ100เพราะนั้นจะได้ว่า t ก็มีค่าเท่ากับ ย้าย2ขึ้นไปคูณก็เป็น200ส่วนรูท3นั่นเอง นิวตันครับ การทำโจทย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าอย่างกรณีอย่างเงี้ยเราจะใส่แนวแรงลงไปเนี่ยที่จุดศูนย์กลางของทรงกลม สงสัยอะไรไหม ไม่นะโอเคดูข้อ26ต่อ อ่ะข้อนี้นะครับเขาเขียนแรงมาให้เราด้วยนะครับให้มุมนี้มา30องศาแต่ว่าพี่วาดไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ อันนี้30อันนี้60นะครับ แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับวิธีการเขียนเนี่ยคือว่าอันดับแรกเลยยังไงก็ต้องมีแน่นอนก็คือน้ำหนักนั่นเองนะ ลากยาวๆนะครับ5นิวตัน ยาวๆลงมาเทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้น้องควรจะทราบไว้นะครับ แรง N1 เนี่ย N1 คือแรงที่ตั้งฉากกับผนังด้านนี้ ชื่อของเขาคือชื่อของแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะครับวิธีการคือเขาจะตั้งฉากกับผิวสัมผัสคือเขาจะตั้งฉากขึ้นมาลักษณะเป็นนี้ นี่คือ N1 ลากยาวๆนะครับลากยาวๆ N2 คือแรงปฏิกิริยาที่ทางด้านนี้นะครับ ลากขึ้นมายาวๆขอยาวๆอย่างนี้เลยฮะ มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับคือว่า ถ้าน้องสังเกตดูน้องจะพบว่า N1 กับ N2 มันตั้งฉากกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันตั้งฉากกันนะครับนี่30นี่60เนี่ยตัวนี้ตั้งฉากกันเนี่ยมันทำให้ตัวนี้เป็นมุมฉากด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิด N1 กับ N2 มันตั้งฉากกันเนี่ยพี่ขอแนะนำว่าน้องใช้แนวแรงเป็นแนวนี้ไหมล่ะ คือแทนที่จะใช้เป็นแนวแกน x แกน y เนี่ยใช้เป็นอย่างนี้ไหมจะได้แตกแรงง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แนวแรงเป็นแนวนี้เนี่ยเราจะพบว่า N1 กับ N2 เนี่ยมันก็จะอยู่ในแนวนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องไปแตกแรงมันนะครับแล้วก็อันนี้คือ5นิวตัน5นิวตันแล้วไม่ต้องไปคูณ10อีกนะครับ แล้วมุมล่ะ มุมมีปัญหาไหมมุม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ก็ จะเอามุมไหนจะเอามุมนี้เอามุมนี้ จะเอามุมทางขวาหรือทางซ้าย เอาทางซ้ายนะเอามุมทางนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่ามุมแบบนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ เริ่มเหล่ เหล่แล้วเหล่เล่าเหล่แล้วเหล่เล่า โอเคพี่ใช้วิธีการนี้นะ พี่ขอตัดตรงนี้มานะครับปึ๊บสร้างเป็นสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง ตรงนี้เป็นมุมฉาก นะครับเป็นมุมฉาก พี่กำลังจะเขียนสามเหลี่ยมรูปที่มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายของสามเหลี่ยมอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับพี่ให้น้องดูนี่นะ ปึ๊บเห็นตรงนี้ปะ กลับมานี่เห็นไหม เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันฮะเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันอันเนี้ยกับอันเนี้ยมุมนี้เป็น60ด้วยนะครับ อย่างนี้งงไหม มันคือสามเหลี่ยมคล้ายของอันนี้นะครับเห็นไหมปึ๊บอันนี้กับปึ๊บอันนี้เนี่ย แสดงว่ามุมนี้เท่าไหร่ครับ30องศานะ ได้อันนี้ออกมานะครับ30องศา แต่เวกเตอร์นะครับ ด้านนี้เป็นด้านติดมุมได้5 cos 30นะครับด้านนี้เป็นด้านห่างมุมได้5 sin 30อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ให้หา n1 กับ n2 ก็ตั้งสมการนะครับ n1 เท่ากับ นี่สมดุลเท่ากัน5 cos 30เพราะนั้นได้ n1 เท่ากับ5 root 3ส่วน2นิวตันนะครับอีกสมการหนึ่งคือในแนวดิ่งนะ n2 เท่ากับอันนี้นะครับ n2 เท่ากับ5 sin 30เพราะฉะนั้นได้ n2 เท่ากับ5ส่วน2นิวตันครับ เป็นอย่างไร ข้อนี้จริงๆแล้วหนูสามารถใช้แนวแรงเป็นแนวนี้ได้ด้วยนะครับก็คือใช้เป็นแนวแกน x แกน y ได้ด้วย นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้แนวเป็นแนวแรงเป็นแนวแกน x แกน y เนี่ย ก็ต้องตัด n1 กับ n2 นะสมการก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ได้คำตอบเท่ากัน สำหรับน้องที่นะครับ มีพลังนะครับและความสามารถนะครับ น้องลองดูนะ ลองใช้แนวแกน x แกน y ดูนะครับ ดูข้อต่อไปข้อ27